ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ทำความสงบให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา โดยการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ หยุดภาระหน้าที่การงานพวกเราก็หยุดมาแล้ว ทีนี้เรามาสร้างความรู้ตัว ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัว เราสร้างให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยัง สร้างให้เกิดความเคยชินให้เกิดความชำนาญแล้วหรือยัง ทั้งที่ใจก็เป็นบุญอยู่นั่นแหละ ใจก็ฝักใฝ่ ในธรรมใจก็แสวงหาทางหลุดพ้นทางดับทุกข์ อันนี้ก็ยังทุกข์อยู่นะ ถ้าเกิดจากตัวใจแสวงหา ในหลักธรรมท่านให้เจริญสติ มีศรัทธาน้อมกายเข้ามา วิธีการเจริญสติก็เน้นลงอยู่ที่กายของเรา อยู่ที่การหายใจเข้าออกบ้างอยู่ที่การเคลื่อนไหวบ้าง ขอให้มีสติรู้ตัวให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่ารู้ตัวอยู่ปัจจุบัน รู้เท่าทัน การเคลื่อนไหวของกายลึกลงไปก็รู้เท่าทัน การเคลื่อนไหวของใจ รู้ไม่ เราเรารู้จักควบคุมใจของเราตั้งแต่ก่อตัวตั้งแต่เกิดก็มีตัวรู้สองตัวตัวรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาความรู้สึกตัวนี่เขาเรียกว่าสติสติปัญญาในทางธรรม เพียงแค่สร้างให้ต่อเนื่องพวกเราก็ยัง ประคับประคองตรงนี้ได้ลำบากอยู่เพราะว่าความเคยชินเก่าๆความคิดที่เกิดจากใจปรุงแต่งไปก่อนความคิดที่เกิดจากขันธ์ห้าปรุงแต่งไปก่อน ซึ่งเป็นความคิดที่เขาเรียกว่าโลกียะความคิดของโลกโลก บางทีก็อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติอยู่ในระดับของบุญ แต่หลักธรรมแล้วเราต้องสร้างความรู้ตัวเข้าไปสังเกตให้ทัน สังเกตไม่ทันเรารู้จักควบคุมเขาเรียกว่าสมถะดับขณะที่ใจมันเกิดนั่นแหละ ใจก่อตัวอย่างไร ขันธ์ห้าเรียกว่าความคิดที่ไม่ตั้งใจคิดที่ผุดขึ้นมาได้อย่างไรใจกับความคิดเคลื่อนกันไปรวมได้อย่างไร มีกันหมดทุกคนจะมีมากมีน้อยมีกันหมดทุกคน แต่เราจะสังเกตทันหรือไม่ สังเกตไม่ทันเราก็เริ่มสร้างความรู้ตัวใหม่ ช่วงใหม่ๆนี้แต่ทั้งอึดอัดทั้งสารพัดอย่างเพราะว่าความเคยชินเก่าๆเขาปิดกั้นเอาไว้หมด เพราะว่าตัวใจหรือตัววิญญาณเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ยอมเผยตัวได้ง่ายๆเหมือนกันเขาก็หาวิธีปกปิด ตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเขา หลงเกิดมานานเขาหลงเที่ยวมานาน จนได้มาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างกายเนื้อมาปกปิดตัววิญญาณ ตัวของมันเองเอาไว้คือตัววิญญาณ หนึ่งในขันธ์ห้านั่นแหละ เขามาปิดเอาไว้ ทางด้านรูปธรรม ทางด้านนามธรรมอีกความคิดอารมณ์ต่างๆก็มาปกปิดเอาไว้ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดความโลภความโกรธ ก็มาปกปิดเอาไว้นิวรณ์ธรรมก็มาปกปิดเอาไว้ใจเกิดความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียง ใจเกิดความกำหนัดในเรื่องของราคะ ใจเกิดความกังวลเกิดความฟุ้งซ่านเกิดความลังเลเขาก็ปิดตัวของเขาเอาไว้ เพียงแค่การเกิดนะการคิดนั่นเขาก็เริ่มปิดตัวเขาเอาไว้เลยตัววิญญาณ ถ้าเขายังไม่ได้คลายก็เปรียบเหมือนของที่คว่ำอยู่ ถ้าเขาคลายซึ่งเรียกว่าใจมันแยกออกจากความคิด คือนี่คือเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง บุคคลที่มีความเพียรสังเกตจริงๆถึงจะเข้าใจในเรื่องนี้ แต่ก็อย่าไปน้อยใจพยายามสร้างบารมีให้มีให้เกิดขึ้น เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือไม่เรามีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่ เรามีความเสียสละที่เต็มเปี่ยมหรือไม่มีสัจจะมีความจริงใจต่อตัวเราเอง เป็นคนช่างสังเกต ช่างสังเกตอยู่ตลอดเวลา สังเกตภายนอกสังเกตภายในเวลาตากระทบรูปใจของเรายังเป็นนิ่งอยู่หรือไม่หูกระทบเสียง ลิ้นกระทบรสกายสัมผัส ลักษณะของสติรู้ตัวลักษณะของใจก็จะเห็นเป็นสองส่วนแล้วส่วนใจในส่วนหนึ่ง ส่วนสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาเราสังเกตในส่วนหนึ่ง แต่เรารู้เมื่อเขาคิดแล้วเขาคิดไปแล้วเขารวมกันไปแล้วเออรู้ว่าเราคิดรู้ว่าเราทำก็วิ่งตามความคิดวิ่งตามอารมณ์ แถมไปส่งเสริมซะอีก ในหลักธรรมท่านให้ละทั้งความอยากละทั้งความบัง แต่การบริหารด้วยสติด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญา ต้องเต็มเปี่ยม ต้องรู้จักเอาสติปัญญาไปใช้การใช้งานฝึกเจริญสติแล้วรู้จักจากเอาสติไปใช้ ไปอบรมจิตมันพร่ำสอนจิตถ้าเราไม่รู้จักจิตไม่รู้จักใจของเราไม่รู้จะสอนอะไร เรารู้อยู่แต่เราไม่เห็นฐานของใจที่แท้จริง คือความว่าง เพียงแค่การเกิดนั้นเขาก็ปิดเกิดนิดเกิดหน่อยเขาก็ปิดตัวของเขา เราแยกเราคลายเราตามดูขันธ์ห้าละขันธ์ห้าออกจากใจของเราแล้วก็มาดับความเกิดของตัวใจของเราอีก ดับไปดับไปจนเหลือที่ขณะเขากอดตัวก็ดับขณะที่กอดตัวมันก็ถึงตัวมันจริงๆตัวใจคือความว่าง ในความว่างนั้นเขามีความรู้สึกรับรู้อยู่ หลายสิ่งหลายอย่างพูดง่ายแต่ทำยาก แต่เราก็ต้องพยายามขยันหมั่นเพียรสร้างตบะสร้างบารมี แต่ละวันตื่นขึ้นมาเราก็จะได้ทำบุญตลอดเวลาทำกายให้เป็นบุญทำใจให้เป็นบุญ เรามีความรับผิดชอบเรามีความขยันหมั่นเพียรเราเป็นบุคคลที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกเรื่องในชีวิต เราต้องดูตัวเราแก้ไขตัวเรา จะให้คนอื่นแก้ไขให้ไม่ได้เลย การได้ยินการได้อ่านการได้ฟังทุกคนมีการเต็มเปี่ยม ความรับผิดชอบทุกคนจะมีอยู่ในระดับไหน อย่างสมมุติของเราให้เกิดประโยชน์ สมมุติที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวนี่แหละโลกธรรมแปดนี่แหละ ถ้าสมมุติไม่บริบูรณ์อันนั้นก็ยังลำบากอยู่อันนี้ก็ยังลำบากอยู่ใจก็ต้องดิ้นรนสารพัดอย่าง ถ้าสมมุติบริบูรณ์ใจก็ผ่อนคลายกำลังสติก็จะมันพร่ำสอนใจได้เร็วได้ไว ให้ทำในสิ่งตรงกันข้ามกับตัวใจเลยทีเดียวใจเราเกิดความโลภเราก็ละความโลภใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธให้อภัยทาน จุดมุ่งหมายของการฝึกที่แท้จริงก็เพื่อที่จะคลายความหลงและละกิเลสแต่ความหลงนี้เป็นสิ่งที่ลุ่มลึก ถ้าความรู้ตัวของเราไม่ต่อเนื่องจริงๆ ไม่แหลมคมจริงๆหาเหตุหาผลไม่รู้ต้นเหตุจริงๆก็ยากที่เขาจะคลายตรงนี้ได้ แม้แต่คุณงามความดีก็ ก็ยังปิดกั้นเอาไว้ซึ่งเป็นความหลงหลงในสิ่งที่ดี เราก็ต้องพยายามในหลักธรรมท่านให้สร้างคุณงามความดีนั่นแหละแต่ไม่ให้หลงไม่ให้ยึดละอกุศลเจริญกุศล ยังประโยชน์ให้เกิดประโยชน์แต่ไม่ยึดไม่หลงไม่ติด ทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลก วันละเล็กวันละน้อยก็เอาเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการ สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้ชำนาญ ทั้งที่ใจก็ดิ้นรนอยากจะได้บุญการดับการละการวิเคราะห์มีเราไม่อยากให้ใจของเราได้รับความสงบก็ต้องสงบ การตามดูรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกเรื่องจนใจของเรานี่ยอมรับความเป็นจริงได้เลยเขาเขาถึงจะปล่อยจะวางได้ ถ้าเขาไม่รู้จักจุดปล่อยจุดวางเขาก็วางไม่ได้ทั้งที่ใจก็อยากจะวางปรารถนาที่อยากจะวาง ถ้ากำลังสติของเรารู้เห็นใจของเราคลายออกจากอาการของขันธ์ห้าเห็นการเกิดการดับ ภาษาธรรมเรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตารู้ด้วยเห็นด้วยตามดูได้ด้วยทุกเรื่องจะลงไตรลักษณ์หมด ใจก็จะเห็นตรงนี้รู้ความจริงตรงนี้แล้วก็มาละกิเลสที่ใจอีกดับความเกิดที่ใจอีกมีไม่มากหรอก อยู่ในกายของเรานี่ค้นดูเถอะค้นให้มันเห็น เอาเสียสละคลายออกให้มันหมดทุกอย่างคลายจนไม่เหลือจนมันจะมีอยู่ในความที่ไม่เหลือนั่นคือความว่างในความว่างมีตัววิญญาณอยู่ ก็ต้องพยายามกันสร้างอานิสงส์กันนะ โอกาสเปิดให้สถานที่เปิดให้การเวลาเปิดให้ ถ้าไม่มีความพร้อมก็ยากที่จะได้ทำไม่มีทุนทรัพย์ก็ยากที่จะได้ทำไม่มีศรัทธาไม่มีคนพาทำก็ยากที่จะได้ทำ โอกาสได้เปิดให้อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ร่วมกัน จะได้เป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราไปตราบใดที่ใจของเรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง อานิสงส์ส่วนที่พวกเราทำนี่แหละ จะเป็นเครื่องเป็นเสบียงในการเดินทางให้ถึงจุดหมายปลายทางจนกว่าใจของเราจะ บริสุทธิ์หลุดพ้นไม่ต้องกลับมาเกิดกัน หลวงพ่อก็ขอขอบใจมากๆทุกคนเอาละวันนี้เขาจะเรียนทำเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างการต่อทำความเข้าใจกันนะ